มียาดมไหมคะ
แต่
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องถึงสายอันนี้ดีมาก
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์หาทำ
เที่ยวบินที่
ตออีงอไม่เอก
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
ดิฉันรัน
ยินดีให้ความเทิงทานตลอดเที่ยวบินค่ะ
เย้
วันนี้แต่งตัวกันชิลมาก
ทีมนักกีฬามากเลย
เป็นนักกีฬานะคะก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะคะวันนี้แต่งตัวชิลๆก็จะมาทำอะไรกันดี
react ไงคะ
อ่าแต่ว่าเราไม่ได้ react เอ็ม วี ใหม่เหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านๆมานะคะก็เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นกำลังมีรายการที่กำลังฉายอยู่ก็คือรายการ Kingdom
ใช่ค่ะ
แล้วพอหลังจากที่เราดูรายการ Kingdom ก็จะมีแบบหลายๆวงที่คือเรารู้รู้จักทุกวงอยู่แล้วแต่อาจจะยังไม่แบบไม่ได้เออคุ้นเคย familiar กับบางวงซึ่งก็มีทั้งหมดหกวงใช่ปะทีเนี้ยเราจะแบ่งกันขายนี่ก็จะ
คุ้นเคยมาก
familiar กับอีกสามวงส่วนรันก็จะ familiar กับอีกสามวงเพราะฉะนั้นเราก็จะทำหน้าที่แบ่งกันขายนะคะซึ่งวันนี้ทีน่าทำหน้าที่ขายก่อนก็ให้รันเลือกระหว่าง SF9 บี ทู บี และ The Boys คือเอาจริงๆอ่ะเราทั้งสองคนอ่ะเป็น The B แต่เนี่ยเป็น The B มาก่อนไงคือเป็นมาตั้งแต่แบบก่อนน้องเดบิวต์อะไรเงี้ยส่วนรันอะเพิ่งมาตามตอนช่วงแบบ The Stealer
The Stealer โดนตกจาก teaser แคปไปถามที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้จะรู้
อืม แต่วันนี้วงที่รันเลือกก่อนก็คือวง
เอส เอฟ ไนน์ เลยค่ะ
บอกเลยที่นางเลือก SF9 ก่อนไม่ใช่อะไรคือนางอะโดนแบบยูแทยังแล้วก็โดนน้องฮียองตกนางแบบหนักมากมากมาก
Good guy
กูดก่ายคือแบบกูดก่ายไปแล้ว
ไปแล้วจ้า
ใจนางไปแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นนางก็เลยเลือกวงนี้เป็นวงแรกนะคะส่วนตัวนี่อาจจะไม่ได้ตามแบบเริ่มต้นแบบเริ่มต้นจริงๆแต่คิดว่าตามน่าจะแบบใกล้ๆเพราะว่าปี สองพันสิบหก มีวงอะไรก็จะตามดูเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อะไรเงี้ย SF9 ก็เป็นหนึ่งในวงที่เราเคยดูมาก็ปักไปที่อินซองอันนี้ส่วนตัวนะเราชอบแบบเขาอะเขาดูเป็นแบบคนฉลาดอะส่วนตัวอาจจะด้วยความที่ชอบคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยมั้งอะไรอย่างนี้แล้วก็เวลาเสน่ห์บนเวทีความแบบว่าตอนท่อนร้องออกมาเดี๋ยวจะบอกเพราะว่าเพลงแรกที่เราจะให้ดูก็คือเพลงพังพะเรก็คือเพลงเราเริ่มจากเพลงเดบิวต์ก่อนนะคะวันนี้จะมาดูกันสามเพลงเพลงแรกคือพังพะเรแล้วเดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าท่อนไหนที่เราเห็นอินซองแล้วคือแบบปักเลยอะเพราะว่าตามดูตั้งแต่เพลงแรกพอเห็นเพลงแรกปุ๊บ คนนี้แหละ
ไป
แต่ว่าเราก็มาดูกันว่าสุดท้ายแล้วรันจะโดนใครซื้อโดนใครตกนะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะเพลง
โดนใครตกใช่ ไปดูเลยค่ะ
พังพะเร ปล่อยนิดนึง
คนเปิดตรงกลางก็คือหัวหน้าวงใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
โอ้ยคิดถึงจริงอ่ะสมัยก่
อ่า โดนตกช็อตนั้นสินะ อุ้ยลูก อุ้ย สมัยเรายุทธายังยังดูเป็นเด็กน้อย
To the right 머리카락 보인다. To the left 그림자도 보인다. Give it up 손 들고 나와봐. Yeah, you never escape me, right? Yeah, we certified pros. 좀 더 멀리 더 coast to coast. 몰래 훔쳐보는 내가 너무 싫어. Hey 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 멈춘다면 손에 상처 난 맘이 I'm never ever ever. Hold on 거기 멈춰 stop 도망가지 마
อ่าเข้าใจแล้วว่าไปโดนตก เข้าใจแล้ว
팡팔에 울려라
อุ้ย
심장을 울려 펑펑 내가 장담해.
น้องชานีก็คือเป็นแรปเปอร์เหรอ
ใช่ วงนี้แรปเปอร์สี่คน
อืม
หล่อจริง
จียอง น้อยแต่มาก อาจจะเพราะไม่ใช่แนวที่ชอบเท่าไหร่เลยยังไม่ได้โดนตกอะไรมากแต่ว่าเวียงแล้วหรอ <laughs> ไม่ได้โดนตกอะไรมากนะแต่เวียงแล้วหรอ
อันนี้คงไม่พูดอะไรเอาจริงๆก็คือมันความรู้สึกเพราะว่าเราอ่ะเอาแน่นอนดูมาหลายรอบแล้วดูหลายรอบมากๆแต่พอมาดูในจุดที่แบบไม่ได้ดูตั้งนานแล้วแล้วกลับมาดูอีกรอบก็ดีจัง
แต่พอมาดูตอนที่แบบว่าเดบิวต์อ่ะพอเห็นยูทายังเยอะๆอ่ะลายเต้นพัฒนามาไกลมากเลยนะอืม
จริงอันนี้คือสิ่งที่พี่เคยบอกอะว่าพอดูน้องนะปัจจุบันอะเราคิดถึงว่าตอนที่เคยดูตั้งแต่รายการ Dance All Band อะแล้วจนถึงปัจจุบันคือน้องแบบพัฒนาขึ้นเยอะมากจากที่คือน้องก็เต้นดีอยู่แล้วแหละแต่ว่าประสบการณ์หรืออะไรเงี้ยมันทำให้เขาดูเติบโตมันดู
การนะเนาะ
mature มากขึ้นเวลาที่เขาแบบ perform ออกมาอะไรเงี้ยมันเหมือนเพิ่มแบบศักยภาพตัวเองได้ขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อื ม
นี่คือแบบสิ่งที่แบบชอบมากพอมาย้อนดูอย่างเงี้ยโอ๊ยแบบ SF9 คือหล่อหล่อมากหล่อตั้งแต่ไหนแต่ไรเนาะแบบปัจจุบันเราเห็นหล่อมากแล้วพอมาดูตัวเองโอ้ก็หล่อแบบ
หล่อมาตั้งแต่ต้นแล้วอ่ะแล้วแบบพอยิ่งเวลาผ่านไปยิ่งโตยิ่งหล่อพระเจ้าตั้งใจปั้นมากเลยวงนี้แต่ละคนโอ้ย
เออหล่อมาตั้ง ใช่ แต่ว่าส่วนตัวอ่ะเนี่ยคือเพลงสไตล์ที่ทีน่าชอบก็จะคือตรงข้ามกับรันอะไรเงี้ยนี่เป็นคนชอบเพลงสไตล์แนวเนี้ยเพราะนั้นตอนที่ดูตอนที่เพลงนี้เปิดมาชอบอาจจะไม่ได้แบบซื้อบัมแต่เราอะซื้อซื้อเพลงใน iTunes
สนับสนุนบัมดิจิตอลว่างั้นดีกว่า
ใช่นี่เป็นคนแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราชอบเราถูกใจเพลงไหนเราชอบเพลงไหนอะเราจะตามไปซื้อบัมใน iTunes
เหมือนกันเหมือนกัน
อืมก็เดี๋ยวรอดูค่อยๆดูพัฒนาการขึ้นทีเนี้ยเพลงที่สองที่ทีน่าเลือกก็เลือกเพลง Mamma Mia ก็คือมันก็เป็นเพลงสนุกสนานแหละแต่ก็คืออยากให้รันเห็น feel สนุกสนานของ SF9 ที่แตกต่างกันไปเพราะว่า
อืม
รู้สึกว่าตอนนี้คือรันอาจจะยังไม่ค่อยมีข้อมูลของ SF9 นอกจากเพลง Good Guy ที่โชว์ใน Kingdom เราก็เลยอยากให้ดูแบบเสน่ห์ความสดใสอะสิ่งที่เราเคยแบบเห็นมาตอนแรกเราลังเลว่าจะเลือกให้ดู
ใช่
Mamma Mia หรือให้ดู Easy Love ดีแต่ก็คิดว่าอยากให้เห็นความสดใสอะก็เลยเลือกเพลงนี้มาให้รันดู
หน้าปกคือซูโฮใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นของ วัน เค เป็นโซโฮแต่ว่าเราจะเข้าไปดูของช่อง
อื ม
เอฟ เอ็น ซี งั้นไปดูกันเลย Mamma Mia
น่าจะน่าจะขายฮาอยู่
ดู
ใครอ่ะ
น้องชานี
ก็โลอูจะใช่กับโลอุนเออคู่นี้เขาสนิทกันนี่
กะโลน
เอ้า น้อง น้อง วิ่งราวไปแล้ว
โจรวิ่งราว
อ่ะเมื่อกี้ดาวอ่ะอ๋ออินซองเหรอ
อินซอง
เออเอ็มวีน่าน่าสนใจอุ้ยน้อง
เดี๋ยวเราดูเขาพอความมามันไม่ยากมันจะ
น่าสนใจน่าสนใจเอ้ย
โหอยากให้ดูแบบไลฟ์มากเลย
อุ้ย
จ้ะ
แอะ
튕기면 뭐 할래 뭐 할래 진짜는 진짜를 알아보는 법. Cause I'm the supernova.
เฮ้ย ข้างๆฮยองคือดาวใช่ไหม
ใช่
อุ้ย น้อง
สอง
อุ้ย
내 맘이 아련하게 아니 불안해 조심스러워 미치겠어. 눈 뜨고 보는 중
โอ้สุโฮโห
โอ้เมื่อกี้ทยังดีมาก
เคิร์มไปแล้วอะ
튕기면 뭐 할래 뭐 할래 진짜는 진짜를 알아보는 법. Cause I'm the supernova.
อันเนี้ยเอ็นซองคืออย่างบ้าจริง
คือแบบเป็นลุคเห็นลุคแล้วก็แบบเอ๊ะดาวเหรอพอบอกอีซองฮะ โอ้ยน่ารัก ชานีลูกแม
เออน้องชาลีน่ารักจริง
่ ทางนี้ก็คือเป็นหม่ามีน้องชานีเลยนะคะเป็นไปแล้วเรียบร้อยอุ้ย อุ้ยชอบอ่ะชอบมีนี้จังเลย
จริง มันแบบดูแล้วก็ อยากคืออยากเห็น เอส เอฟ ไนน์ ทำสไตล์อย่างเงี้ยอีกอะ
น้องน่ารักดีอ่ะ ดูได้ปลดปล่อย ที่เข้าเซตกับซูโฮคือใครอ่ะ
เอ่อแจยุน
น่ารักเหมือนกัน
แต่ตอนที่โนอึลที่เป็นเซ็ตผมมาที่ออกแนวแบบย้อนยุคหน่อยอะ
เอออันนั้นดีจริงอุ้ยน้อง
โคตรดีอะโคตรเข้าอะอย่างหล่ออะ
อินซอง
โอ้ยสงสารนะน้องต้องวิ่งเยอะขนาดไหนอะ
โอ้ย โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
อย่างเงี้ยคือก็เป็นเพลงสดสดใสคืออย่างตอนพังพาเร่เพราะความเป็นเพลงเดบิวต์มาเหมือนอาจจะเพิ่งแบบเปิดตัวแบบเริ่มมาสนุกสนานแต่อันนี้คือสนุกอย่างเต็มที่มาก
อืม จริงกลายเป็นว่าชอบ เอ็ม วี นี้ชอบลุคทุกคนในเนี้ยสะดุดตาเราอีกคนนะที่ถามเจเมื่อกี้แจยุนแล้วก็ซูโฮใน
เจยุน
เอ็ม วี เนี้ยค่อนข้างชอบลุคประมาณนี้
อ๋อเธอชอบแบบผู้ชายนักกีฬาอย่างเงี้ยใส่ชุดแบบเสื้อบอลนี่ไม่ใช่อะไรนะคือความจริงอะชอบนักกีฬาใช่ไหม
เฮ้ยแต่แทยังน่ารักเหมือนกันนะในนี้คือแบบเห็นแล้วยิ่งฮียองก็คือแบบ <gasps> แต่ที่แน่ๆค่ะดิฉันชัดเจนในโพลแล้วก็คือจะเป็นแม่น้องชานีค่ะแน่นอนเลยอ่ะยิ่งดูแล้วแบบ
เออแต่น้องชาลีอันเนี้ยน่ารักมากจริง
อะไร แต่อินซองอันนี้งงนะตอนแรกที่ทักแบบเอ๊ะดาวอนเหรออินซองนี่แบบ
แกอย่าโดนความแบบว่าลุคคุณชายหนุ่มนักเรียนนอกไปหลอกแกคือนึกออกปะ
ลืมไปเลยค่ะดิฉันลืมไปเลย
เขา อย่าอย่าลืมแบบลุคแบบว่าท่านี้ในพังพาเล่มามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บ
งงเลยใช่คนเดียวกันไหมคะดิฉันโดนหลอกอีกแล้วเหรอคะไม่ตรงปกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแล้วก่อนหน้านี้ที่แกบอกว่ารู้เลยว่าทำไมถึงโดนอินซองตก
พูดถึงเพลงก่อนหน้านี้นิดนึงช็อตที่อินซองหัวมาแบบเออเข้าใจแล้วว่าทำไมโดนตก
อันแบบเป็นช็อตเนี้ยเราอาจจะด้วยแบบคือนี่ก็พูดมาเยอะมากแล้วว่าเป็น preference ของเราว่าเราชอบเสียงสไตล์ประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งพอฟังมาถ้าในวงนี้ก็คืออินซองเออเป็นเสียงที่เราชอบที่สุด
ประมาณนี้ จริงไหมคะ แล้วก็ที่เจ๊บอกที่โลอุนทำผมสไตล์ย้อนยุคนิดนึงอ่ะนั่นดีมาก
ดีมากจริงคือแบบอยากเห็นโลอุนเล่นละครที่เป็นสไตล์แบบนี้เลยอะ
แต่หนูกลับอยากให้แบบ comeback อะไรแนวๆนี้มาอีกอะชอบชอบ เอฟ เอ็น ซี คะถ้าได้ยินก็พิจารณาหน่อยนะคะน่าสนใจมากเลยชอบอะดูได้เห็นอีกมุมหนึ่งของ
เออ
SF9 เพราะว่าภาพที่เราติดกันคือแบบอะภาพที่อันนี้ที่รันติดตามเนี่ยเป็นลุคแบบในแบบคุณชายเลยพอไปดูอย่างงี้แบบเอ้ยแปลกตาไปเลยอะชอบนะชอบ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 ดิฉันซื้อค่ะส่วนเพลงสุดท้ายอันนี้แบบว่าอยาก request คือจริงๆอะลังเลระหว่าง Good Guy กับ Jealous แต่ว่า Good Guy อะเนี่ยดูไลฟ์ไปเยอะมากก็เลยแบบพี่หน้ากระซิบมาว่าเออถ้าดู Jealous เนี่ยนี่อาจจะแบบว่า
ก็คือ
อุ้ยลืมอะไรอย่างงี้
ใช่ตอนแรกที่คิดว่าเพลงสุดท้ายอ่ะคือเลือกอยู่ว่าจะให้ดู Jealous หรือว่าจะให้ดู Good Guy แต่ก็คิดว่า Good Guy อ่ะอาจจะดูไลฟ์มาหลายรอบแล้วก็เลยคิดว่าไหนๆเขาก็เพิ่งเอาเพลง Now or Never เนาะภาษาอังกฤษหรือ Jealous คือรันจะเข้าใจว่าชื่อเพลงว่า
อืม
Jealous
อ่า
ใช่ แต่ความจริงแล้วคือเพลงอ่ะที่ชื่อภาษาอังกฤษที่เขาเขียนไว้คือ Now or Never
ก็ว่าอยู่ดูแล้วแบบเอ๊ะแบบนี้นี่เอง
นั่นแหละ แต่เนี่ยก็คือพอพอคุยกันนี่ก็เลยตัดสินใจว่า Jealous ละกัน อย่างเมื่อกี้ให้เห็นแบบว่า เอ้ย เป็นแบบดู feel ตอนเพิ่งเดบิวต์ออกวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย ได้ให้ดูแนวสไตล์แบบว่าสีสันสดใสเป็นแบบมามามิยาอะไรเงี้ย คราวเนี้ยจะให้มาดูลุคที่แบบว่าเซ็กซี่แต่
เริ่มกลัวแล้วมียาดมไหมคะ
คือ นี่คือลุคที่รันชอบ ถึงเก็บไว้อันสุดท้ายไง ไปดูพร้อมกันค่ะไป
อุ้ย
โอ้ยถ้าดูตอนคลิปเต้นเนี่ยไม่ยิ่งแบบ
โอ้โห โอ้โห แค่ซาวขึ้นมาก็ โอ้โห โอ้โห อยู่แท้ยัง เดี๋ยวก่อนเลยนะ โอ้ โอ้โห โอ้โห
เพลงนี้คือดีมาก
โอ้ ยยาดม ยาดม
เป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากจริง
โอ้ยโลอุโลอุโลอุโลโอ้โอ้โอ้ แต่ชอบโทน เอ็ม วี มากเลยอะ ดูมีความเป็น art โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้โห ซียองแล้วต่อด้วยชานี ปรับโหมดไม่ทันเลย ซองดีโอ้โห ซูโฮ โอ้ยสายตา โอ้ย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  เต ยายาดมไม่น่าเอาอยู่ อืมโลอุนดีมาก อุ้ยชอบ ช็อตเมื่อกี้ตอน
ที่เป็นโต๊ะใช่ไหมที่นั่ง
ใช่ใช่ โอ้ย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  โอ้ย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  เอาล่ะนี่ว่าโดนตกเพิ่ม นี่ว่าโดนเมมตกเพิ่ม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้
ถ้าไปดูแบบ ตอนไลฟ์ตอนช่วง comeback เหมือนน้องอะมีเต้นโซโล่ก่อน
โอ้ยหนูลูก คือนั่งตาปิบๆแล้วอะโอ้โห
ถ้าดูไลฟ์นะ ตุยกว่าเดิม
อื ม
โคตรชอบสีเนี้ยที่เป็นขาวดำ
โอ้ยน้องชานี โอ้ย อันนี้ดีมากอันนี้ดีมากเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องทางซ้ายอันนี้ดีมาก แต่แล้ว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 
แต่แล้ว ฉันเก็บของเด็ดไว้สุดท้าย
โอ้ยโอ้
เราคิดดูว่าเพลงนี้สองปีที่แล้วเลยนะ
ฉันไปอยู่ไหนมา ฉันไปอยู่ไหนมา
แบบยูพลาดได้ไงเพลงนี้เพลงนี้คือแบบ
โอ้ เหมือนโดนซื้อเพิ่ม ให้เดาว่าใครให้เดาว่าใคร
โดนซื้อเพิ่มเหรอ โอ้ยช็อตไหนเอาจริงๆอะฉันจะเดาได้ยังไงอะคือดีทั้งเก้าคนเลยอะ
ลองเดามาสักชื่อ
คือหมายถึงว่าใช่คนเดิมที่ซื้ออยู่แล้วปะคือถ้าคนเดิมอะก็จะมีแทยังใช่ปะแล้วก็วียองใช่ปะ
ใช่
แล้วก็เมื่อกี้พอเริ่มเริ่มพูดมาแจยุนก็โผล่มาใช่ปะเออ
ไม่ใช่ใจอยู่
ไม่รู้นะถ้าเพลงนี้ส่วนตัวนี่อาจจะแบบโลอุนปะ
ไม่ใช่โลอุนด้วย
ไม่ใช่โลอุนด้วยหรอ
ซูโฮค่ะ เมื่อกี้ว่าดีแล้วนะแบบที่ทักตั้งแต่หน้าปกมามามิยาอันนั้นยังไม่เท่าไหร่แต่พอดูเพลงนี้ไปไปค่ะซูโฮอีกสักคนละกัน
อ๋อเออ
เกิดปีเดียวกันด้วย
เออ แต่ชอบผู้ชายลุคสไตล์นี้ตอนที่เพลงนี้ออกอ่ะบอกเลยว่ากดดูซ้ำดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกคือชอบมากคือดูแบบรอบนี้ก็ดูน้องชานีก่อนรอบนี้เอ้ยขอขอดูอินซองรอบนี้เอ้ยขอไปดูโลอุนบ้างอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะดูเงี้ยคือ at least อะเราต้องดูเก้ารอบเพื่อให้ดูให้ครบเก้าคนอะ
แต่ว่าเหมือนมีฉากหนึ่งที่จะเป็นเหมือนที่เป็นชันน้องชะนีใช่ไหม
น้องชานีที่แบบเป็นแบบเป็น
แบบ
inspiration จากไมเคิลแจ็คสันด้วย
โอ้ยมามี so proud of you มากลูกเอ้ยเห็นแล้วแบบโอ้ยน้องแต่เพลงนี้น้องเด่น
ใช่
ฉันอยากหาดูไลฟ์เพิ่มเลยดูไลฟ์เลยได้ไหมคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ เมื่อกี้นะคะนอกจากว่าเราจะไปดูไลฟ์เพลง Jealous Soul มาแล้วดูเราก็ไปดูกายมาด้วย
ใช่ดู เอ็ม วี มาแบบ
<laughs> คือแบบเอ้ยอีกสักนิดนึงละกันแต่ก็ไม่ได้อัด react ให้เพื่อนๆดูแต่ว่าเราจะมาดูพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ดูกันไปนะคะอ่ะ ให้เลยฉันให้สิ่งคุณเต็มที่ค่ะ
เหม่อลอยเหม่อลอยเลย
คือแบบ
พูดพูดถึงอะไรกันดีพูดถึงอะไรกันดีความในใจมัน
คือเราอาจจะด้วยความที่เราแบบคุ้นชินอยู่แล้วคือเราก็หวีดอยู่พอประมาณนะเนาะแต่แบบแม่นางคนนี้ไปแล้วจ้ะแบบ
ไปแล
นางไป้แล้วจริงๆอะ
วไปแล้วที่ชอบสุดเลยในไลฟ์นะชอบน้องชานีมากได้เห็นท่าเต้นน้องชัดๆอ่ะ พอเห็นแล้วมันอารมณ์แบบเหมือนแม่ภูมิใจ ลูกชายอ่ะ
Feel like a proud mom นะ
ใช่ แบบอุ๊ยน้องเก่งมากเลยอ่ะพอดูแล้วเป็นมักเน่ที่แบบความสามารถล้นเหลือมาก
ด้วยความที่เราอาจจะเห็นวงเนี้ยมาตั้งแต่ตอนที่เขาแบบเดบิวต์อะเวลาที่แบบคนพูดถึงวงนี้ว่าเอ้ยเป็นวงนักแสดงอะบอกว่าอืมแสดงว่า you ไม่เคยดูเขาบนเวทีเพราะว่าวงเนี้ยเป็นวงที่ perf ดีแล้วก็เต้นดีแต่อาจจะด้วยลุคด้วยอะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าอย่าง
อืม
Good Guy เนี่ยเมื่อกี้ที่เราดูอะแล้วเราพูดกันอะ
ให้ feel แบบแฟชั่นวิดีโอมากโดยเฉพาะซีนที่เป็นแบบขาวดำพอมาเห็นตอนจบที่ว่าเป็น first collection โอ้ใช่เลยยิ่งให้ความรู้สึกแบบแฟชั่นวิดีโอจริง
ใช่
ดีมาก
คือแบบด้วยความที่เก้าคนเนี้ยดูแบบมีความลุคแบบนายแบบด้วยปะแล้วแบบด้วยแบบโทนเพลงด้วยอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบเราเห็นนายแบบหล่อๆมากเก้าคนแล้วแบบเขาไม่ใช่แค่แบบ
ไม่ใช่แค่ในแบบอ่ะ
นายแบบอะคือเขาแบบเขาเป็นไอดอลอะเขาเป็นนักร้องอะแล้วเขาก็แบบเป็น performer ที่ดีอะคือ่ว้าวมากเอาจริงๆ
ใช
Good Guy เนี่ยเป็นเพลงที่สุดยอดมากของ เอส เอฟ ไนน์ จริงๆแต่ก็ไม่ใช่แค่ Good Guy นะคะทุกๆเพลงนี่คือชอบที่ให้ดูมาสามเพลงเนี้ยคืออยากให้เห็นแบบหลากหลายแล้วเราก็แบบลามไปดู Good Guy ต่อด้วย เออแบบว่าให้เห็นว่าวงเนี้ยเขาไม่ธรรมดานะเขาทำได้หลากหลายสไตล์หลากหลายรูปแบบนะอืม
จริงนี่สายตาแบบว่าอยากหาคลิปดูอยากรู้จักเพิ่มเลยอะเพราะว่าอาเราเห็นจากใน Kingdom ใช่ไหมก็เป็นลุคในแบบลุคอะไรอย่างเงี้ยแต่พอได้เห็นที่พี่ทีน่ามาให้ดูในหลายๆแนวก็เลยแบบเออเริ่มสนใจวงได้เห็นในอีกหลายๆมิติถือว่าเป็นวงที่น่าติดตามแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้น่าจะมีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกแน่ๆเลยอะ
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน
เอส เอฟ ไน
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่ไร้เข็มขัดนิรภัยท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
น์ เอส เอฟ ไนน์
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับชม
เอส เอฟ ไนน์
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ท่อนสต็อกของฉันเนี่ย <laughs> ในงามของสายการบิน
แอร์หาท
ขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในคลิปต่อไป สำหรับวันน
ำขอี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Good guy
Good Good guy <laughs>